สวัสดีครับ ครับผมก็ขอต้อนรับสู่ช่อง PDS Bonsai นะครับผมกับผมหมัดนะครับคลองสิบสามลำลูกกา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะมาทำการตัดแต่งนะฮะตอบอนไซซึ่งเป็นโครงสร้างบอนไซนะฮะ ซึ่ง ต้นที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นั้นก็คือต้นไกรนะฮะ ช่วงนี้คลิปช่วงนี้ก็อาจจะมีแต่เป็นต้นไกรนะครับเพราะว่าที่บ้านผม ส่วนมากก็จะมีไม้ไทยๆนี่แหละฮะก็คือมีพวกไทรไกร อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าอย่างในบ้านเนี่ย จะมีต้นต้นไทรไทรป่าอยู่เยอะนะครับพวกไทรใบมะดันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีต้นไกร ซึ่งหาได้หาได้ง่ายอยู่ครับ ก็อย่างต้นไกรต้นนี้นะครับเดิมก็เป็นไม้ที่อยู่ในกระถางเล็กๆนะครับผมซึ่งเป็น ต้นเล็กๆเลยเล็กๆเล็กประมาณพวกนี้แหละฮะแล้วเราก็ปล่อย ปล่อยจนกระทั่งว่า รากเขาออกจากกระถางรากเขาลงดินฮะเขาก็ใหญ่ไปเรื่อยๆพอใหญ่ไปเรื่อยๆด้วยกับ น้ำหนักของต้นเนี่ยเขาก็ค่อยค่อยๆล้มไปนะฮะซึ่งเราก็ไม่ไม่เห็นซึ่งเดิมเขาอยู่ในในสวนนะฮะ อยู่ในสวนเลย เดินไม่ค่อยจะถึงเท่าไหร่นะครับ ก็มีอยู่ทีหนึ่งผมก็เดินเข้าสวนไปก็ไปเจอต้นเนี่ยฮะ ซึ่งเขาล้มอยู่แล้วก็โตละ ฐานโคนเขาโตแต่ว่าฝังอยู่ในกระถาง สักประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้นเขาล้มอยู่ เดิมเดิมไม่มีหัวนี้ขึ้นมานะครับผมไม่มีข้องอช่วงนี้ขึ้นมาเดิมเขาก็คือ ต้นเขาก็จะออกมานี่เลย ก็ล้มอยู่ผมก็ ไปตัดออกมาเลยครับ แล้วก็แทงรากออกมาแล้วก็มารื้อ รื้อดูกระถางครับกระถางก็จะตอนตอนที่ไปรื้อล่าสุดเนี่ยกระถางเขาก็จะโตนิดนึง รื้อออกมาแล้วก็เห็นว่ามีฐานรากฐานอะไรเราล้างดินเกลี้ยงเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมี น่าจะมีภาพที่ผมเก็บเก็บไว้อยู่เดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกัน ผมก็รื้อรากรื้ออะไรออกมานะครับผม ก็ล้างรากเกลี้ยงเลยแล้วก็เห็นสรีระของ ของตอนะฮะว่าโคนเขามี ฐานรากมี ความเป็นธรรมชาติของของฐานรากลักษณะใด แล้วก็ กำหนดนะครับว่าเราจะตั้งไม้ใน ทิศทางไหนรูปทรงไหนเราจินตนาการไปว่าเราจะทำไม้ เป็นรูปทรงอะไร เมื่อเรามองไม้ออกเนี่ยผมมองไม้ปุ๊บผมก็รู้เลยว่า เราจะทำไม้ลักษณะเป็นไม้ทรง เอี้ยวนะครับผม ทรงเอี้ยวสักนิดหนึ่ง ซึ่งจะค่อนข้างไปทางในทรงเอ็นชายนะฮะ ซึ่งกระถางใบนี้เนี่ยก็เป็นกระถางเลี้ยงอยู่นะครับผมซึ่งจะใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษหน่อย อย่างเดิมก็คือผมก็จะ ตัด ตอนเล่นตอนแรกก็คือที่ผมขุดขึ้นมาเนี่ยผมก็ตัดเฉียงนี่เลยนะครับผม แล้วก็มีตาไม้ มีกิ่งตรงนี้โผล่ขึ้นมาเป็นตาเล็กๆนะฮะผมก็เลี้ยงให้เขากลายเป็นลำต้นขึ้นมาอีก พอเป็นลำต้นขึ้นมาอีกผมก็ ทดเฉียงตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะพอทดเฉียงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดิมเราตั้งใจว่าถ้ามี กิ่งล่างเนี่ยออกมาทางเนี่ยมันก็จะดูดูสวยนะฮะจะดูดูเหมาะสมหน่อยทีนี้เขามีทางอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เก็บอันนี้ไว้ไว้เลี้ยงเลยนะครับจะทำเป็นชั้นแรกเลย พอ ผมทดเฉียงนี่ปุ๊บ เฉียงสองปุ๊บก็มี แตกออกคู่มานี้ฮะ แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำลำต้นเนี่ยเอี้ยวกลับหลังมานี่นะครับผมส่วนกิ่งนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นเป็นกิ่ง ชั้นแรกนะครับเป็นกิ่งแรกตัวนี้เราจะเล่นเป็นกิ่งหลัง ตัวนี้เราก็เล่นเป็นกิ่งกิ่งหน้านะครับเป็นกิ่งสองนะครับ เป็นเป็นซ้ายถ้าทางด้านผู้ชมก็เป็นซ้ายนะครับ ซ้ายขวาหลัง ส่วนอันนี้เราก็จะ ทำเป็นลำต้นต่อไปนะฮะตั้งเป็นลำต้นต่อไป แล้วก็อย่างกิ่งนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือได้เวลา เฉียงแล้วเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงให้ให้ลำต้นให้กิ่งเขาโตไปไปเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องรอให้สัดส่วนเขาโตไปเลยเพราะว่าอย่างไม้ต้นไกรเนี่ย มันเป็น ไม้เนื้ออ่อนนะครับผมเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ จะขยายขยายกิ่งเขาเองครับผม นี่ผมก็จะเฉียงนี่เลยนะครับตัดทดไปเลย ครับ นี่เราก็จะได้อันนี้เป็นลำต้นขึ้นมา เลี้ยงให้โตขึ้นไปหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวกิ่งสี่เนี่ยเราก็จะเลี้ยงออกมานี่ นะครับผม แล้วก็เลี้ยงวนไปเรื่อยนะครับให้จบยอด พวกนี้เนี่ยเราก็เลี้ยงให้โตไปก่อนครับยังยัง ยังไม่ได้เวลาที่จะ ตัดทดนะฮะ แต่ว่าลวดกินเริ่มกินลวดแล้วเราก็คลายลวดออก ซึ่งต้นนี้เจตนาของผมจะสร้างด้านนี้นะครับให้เป็นหน้าไม้ ฝั่งนี้ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนี้เราอาจจะเข้าลวดอีกสักหน่อยนะ เข้าลวด วนไปหน้าสักหน่อย ทีนี้เนี่ยชั้นแรกเนี่ยเราต้องทำสร้างสร้างให้โคนเขาเขาใหญ่ นะฮะพอเขาใหญ่ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยตัดทดนะฮะ ตัดทดเหนือตาไม้ไว้เพื่อให้เขาแตกซ้ายขวา ซึ่งเนี่ย ก็คือในระหว่างสองใบเนี่ยครับเดี๋ยวอนาคตคือเขามีตาไม้อยู่ในอยู่ ในช่วงของก้านใบของเขาอยู่แล้ว อนาคตก็จะแตกออกมาพวกนี้ก็อย่างต้นไกรเนี่ยเขาจะเป็นไม้ ตาสลับนะครับผม คือถ้าจริงๆอย่างไม้พวกไม้ตาคู่เนี่ยถ้าเราเลี้ยง แล้วแต่แล้วแต่คนเลี้ยงนะฮะอย่างของผมเนี่ยถ้าผมเป็นไม้ตา ตาคู่เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยจะดัดดัดโค้งงออะไรสักเท่าไหร่หรอกฮะผมก็จะตั้งไปเลยองศาไปเลยว่า อ่า แต่ละกิ่งเนี่ยฮะมันต้องชี้ไปทางทิศทางไหน พอถึงเวลา ที่เขาได้สัดส่วนที่เหมาะสมของเขาเนี่ยเราก็เมื่อเราตัดทดยังไงเขาก็แตกคู่กันอยู่แล้วนะครับตาตาไม้เนี่ย เราค่อยมาจัดแจงเรื่องเรื่องพวกกิ่งเมนซับเมนอะไรได้แต่อย่างพวกไม้ตาสลับเนี่ยบางที บางทีเราอาจจะต้องมีโค้งงอบ้างนะครับผม มีดัดให้โค้งงอกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ อย่างพวกปลายๆนี่เราก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรเข้ามาเราเลี้ยงให้ให้ใหญ่ไปก่อนตรงนี้ อนาคตเดี๋ยวพอเราทดไปเราค่อยมาว่ากันทีหลัง ซึ่งตัวไกรตัวนี้อายุก็ประมาณสัก อืม ไม่ต่ำจากสองถึงสามปีนะฮะประมาณเพราะว่าเราปล่อยปล่อยลืมไว้เลย เราไม่ได้ไปใส่ใจดูแลเขาตั้งแต่แต่ต้นนะฮะบางทีเขาก็ โตมั่งหรือบางทีเราไปตัด ทิ้งไว้แล้วเราก็ไป หายไป นี้พอเราขุดขึ้นมาเนี่ยแล้วมาใส่กระถางอยู่อยู่ใกล้ๆมือเราเนี่ยฮะเราก็ได้เห็นเขา อยู่ทุกวันใช่ไหมฮะเห็นมองเดินผ่านแล้วเอ๊ะ กิ่งเริ่มโตแล้วนะอะไรแล้วนะเราก็ อันนั้นเขาได้นะอย่างพวกไม้ที่ว่าบางทีอยู่ในสวนห่างห่างหายจากสายตาเราไปเนี่ย คือมันก็จะยากหน่อย ยากที่จะเข้าถึงหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าลวด เขากลับไป นะครับแต่ว่าการเข้าลวดครั้งครั้งนี้ เราจะไม่เข้าลวดทับทับรอยเดิมนะครับผมคือสวนสวนทางกันอีกฝั่งหนึ่ง เดิมเดิมเราเดิมเราเข้าจากหน้าแล้วพอ ดัดขึ้นมานี่มันก็จะลงนะฮะจาก จากบนลงล่างมานะฮะหรือซ้ายมาขวาแต่ทีเนี้ยเราจาก จากขวาจากล่างขึ้นบน มันก็จะไม่ทับรอยเดิม เข้าลวดแล้วก็จะไม่เข้าให้เขาทับ ทับตาไม้นะครับผม ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะเราก็มาตัด เฉียงเฉียงกิ่งออกไป ตัวนี้เราก็สร้างเป็นลำต้นต่อ ทิศทางเขาโอเคแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเราก็จะ แบบมีกิ่งสี่ ออกมานะฮะแล้วก็ เราก็จะย้อน ย้อน ยอดกลับไปนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเก็บแผลเก็บอะไรทีหลังนะฮะเก็บแผลแล้วก็ทา ยากันเชื้อราครับยาแผลยาทาแผลก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็กด ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ